สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม หัวใจมีตีน Ontheway นำเพื่อนๆนะครับ มาที่ทางหลวงหมายเลข 11 เรากำลังเดินทางไปจังหวัดเชียงรายนะครับ โดยวันนี้ใช้ทางหลวงหมายเลข 11 ครับ เริ่มต้นการเดินทางจากกรุงเทพมหานครออกจากจังหวัดกรุงเทพมหานครเวลา 7 นาฬิกานะครับ คลิปนี้นั้นถ่ายเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2567 เดินทางออกจากกรุงเทพ 7 นาฬิกานะครับ เพื่อมุ่งหน้าไปที่จังหวัดเชียงราย ขณะนี้มาถึงจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ เลยตัวเมืองอุตรดิตถ์กำลังจะขึ้นที่เขาพลึงนะครับ ลงจากเขาพลึงก็จะเป็นจังหวัดแพร่ นี่คือทางหลวงหมายเลข 11 ช่วง อำเภอเมืองอุตรดิตถ์มุ่งหน้า ข้ามเขาพลึงไปสู่จังหวัดแพร่นะครับ โดยทางหลวงหมายเลข 11 นั้นเริ่มต้นที่อินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ แล้วก็มีจุดสิ้นสุดที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นทางหลวงสายประธานแนวเหนือใต้ เชื่อมการคมนาคมระหว่างจังหวัดในภาคกลางกับจังหวัดในภาคเหนือของประเทศไทยครับ ระยะทางรวมทั้งสิ้น 562 กิโลเมตร เพื่อนๆกำลังร่วมเดินทางอยู่กับช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway ครับ เดินทางไปเชียงรายโดยใช้ทางหลวงหมายเลข 11 นะครับ ขณะนี้ อยู่ในช่วงขึ้นเขาพลึงครับ โดยทางหลวงหมายเลข 11 นะครับ จะไปบรรจบกับจังหวัดแพร่ บรรจบกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 101 ที่ตำบลเด่นชัย อำเภอเด่นชัยนะครับ โดยเส้นทางตั้งแต่พิษณุโลกถึงอำเภอเด่นชัยเป็นส่วนหนึ่งของทางหลวงเอเชียหมายเลข 13 ด้วยนะครับ จากนั้น เราจะใช้ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 101 นะครับ มุ่งหน้าไปที่ทางหลวงหมายเลข 103 แล้วก็มุ่งหน้าไปพะเยา จากพะเยาก็จะเข้าเชียงรายต่อไปนะครับ ถ่ายคลิปนี้เพื่อให้เพื่อนๆได้นะครับ ศึกษาเส้นทางได้ดูเส้นทางนะครับ เพื่อประโยชน์ในการเลือกใช้ว่าจะใช้เส้นทางไหนดีในการเดินทางนะครับ โดยการเดินทางไปจังหวัดเชียงรายก็อีกเส้นหนึ่งก็ใช้ทางหลวงหมายเลข 1พหลโยธินยาวๆเลยนะครับ จากกรุงเทพจนถึงเชียงรายได้เลยนะครับ ส่วนทางหลวงหมายเลข 11 ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเพราะว่าเส้นนี้นั้น รถจะน้อย ถนนก็ดีนะครับในช่วงตั้งแต่พิษณุโลกจนถึงแพร่นะครับเป็นถนน 4 ช่องจราจร วันนี้มีโอกาสได้ผ่านไปก็เลยได้อัปเดตให้เพื่อนๆมิตรรักแฟนชมได้ดูนะครับ ทางหลวงหมายเลข 11 เริ่มต้นจากอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับโดยมีระยะทางที่จังหวัดสิงห์บุรีนั้น 6 กิโลเมตรจากนั้นก็เข้าที่จังหวัดนครสวรรค์โดยทางหลวงเส้นนี้นะครับมีความยาวที่นครสวรรค์ยาวที่สุด 110 กิโลเมตรและจากนครสวรรค์มาพิจิตร 62 กิโลเมตรพิษณุโลก 94 กิโลเมตรและอยู่ในเขตจังหวัดอุตรดิตถ์ 80 กิโลเมตรก็คือช่วงนี้นะครับช่วงที่กำลังรับชมคลิปอยู่จากนั้นก็เข้าสู่จังหวัดแพร่ 66 กิโลเมตรจังหวัดลำปางก็ยาวพอๆกับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ 80 กิโลเมตรจังหวัดลำพูน 40 กิโลเมตรแล้วก็ไปสิ้นสุดที่เชียงใหม่ 23 กิโลเมตรครับรวมระยะทางทั้งสิ้นประมาณ 565 กิโลเมตรช่วงนี้นั้นโค้งสวยงามนะครับข้างหน้าเป็นภูเขาย่อมๆบรรยากาศการเดินทางคลิปนี้นั้นถ่ายเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2567 บรรยากาศดีนะครับเพราะว่าสองข้างทางนั้นเขียวขจีด้วยแมกไม้นานาพันธุ์เป็นภูเขาเล็กๆนะครับ ไม่ใช่เขาสูงมากมายอะไรนะครับการเดินทางรถน้อยก็สะดวกสบายนะครับ มีรถบรรทุกบ้างในบางช่วง บนเขาพลึงนั้นมีโรงเตี๊ยมอยู่ด้วยนะครับชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเป่าปาก ก็มีทั้งกาแฟแล้วก็ก๋วยเตี๋ยววิววันนั้นสวยนะครับเราจะแวะที่นั่นเพื่อดื่มกาแฟพักรถก่อนที่จะออกเดินทางต่อนะครับ และตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับอยู่ซ้ายมือ มีที่จอดรถมีห้องน้ำนะครับก่อนที่จะเดินทางต่อเราจะแวะที่นี่ครับร้านก๋วยเตี๋ยวเป่าปากเพื่อ ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวนะครับเพราะว่ากินข้าวมาแล้วเราจะดื่มกาแฟ เป็นแก้วที่ 3 ของวันนี้ครับ
บนเขาพลึงนะครับ ร้านกาแฟที่ชื่อว่า ร้านอะไรนะครับเปรม ห้อยขาคาเฟ่
เป่าปากครับ
เป่าปากนะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ขายกาแฟด้วยนะครับ เป่าปาก
บรรยากาศ บนเขาพลึงเนาะ
ครับ แล้วก็เราไม่ผิดหวังนะครับ เมื่อแวะร้านกาแฟร้านนี้ครับ ติดกับถนนหมายเลข11ชื่อว่า ร้านเป่าปาก
นี่คือบรรยากาศใน ร้านเป่าปากนะครับ ได้ยินแต่เสียงจิ้งหรีด เสียงจักจั่นนะครับ จากนั้นก็ออกเดินทางต่อไปครับ สู่ถนนหมายเลข 11 มุ่งสู่จังหวัดแพร่ ไปชมถนนกันต่อครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม วิวทิวทัศน์ของทางหลวงหมายเลข 11 นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ สวยงามมากทางโค้งไปโค้งมา รถก็ไม่เยอะนะครับ ทั้งซ้ายก็สีเขียวขวาก็สีเขียว เบื้องหน้าก็สีเขียวครับ ตอนนี้ใกล้ที่จะลงจากเขาพลึงแล้วนะครับ เป็นเขาที่ไม่ได้สูงชันมากนะครับ ถนนหนทางก็ดีครับผม ต่อไปก็จะเป็นจังหวัดแพร่นะครับ จากอุตรดิตถ์มุ่งหน้าสู่จังหวัดแพร่เป็นตำบลเด่นชัยอำเภอเด่นชัยครับสำหรับเด่นชัยนี่ก็จะมีรถไฟผ่านด้วย นะครับผม
เรากำลังจะ ผ่านเมืองนักรบไปนะครับ เมืองนักรบก็คือเมือง อุตรดิตถ์ สาเหตุที่เป็นเมืองนักรบ เพราะว่าอะไรครับคุณ เปรมทราบไหมครับ
ทราบครับ
ไม่ทราบเลยเหรอฮะเพราะว่าเป็นเมืองของ พญาพิชัยดาบหักนะครับ ที่ต่อสู้กับทัพข้าศึกจนดาบท่านหัก แล้วก็ใช้แม่ไม้มวยไทยนะครับ ในการต่อสู้ จนรักษาเมืองไว้ได้
และตอนนี้นะครับเรากำลังเข้าสู่เขตจังหวัดแพร่เข้าสู่ภาคเหนือเต็มตัวแล้วนะครับ แล้วก็คลิปนี้นั้นจะต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมทุกท่านที่ ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับมาสู่ช่วงท้ายๆของคลิปนี้แล้วนะครับ เข้าสู่จังหวัดแพร่แล้วก็คลิปต่อๆไปครับจะนำเพื่อนๆเดินทางในทางหลวงหมายเลข101นะครับเรามาอัปเดตเส้นทางกันว่าทางหลวงหมายเลข101นั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่นะครับป้ายแนะนำแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดแพร่ ตอนนี้เราเข้าสู่เขตจังหวัดแพร่จะเดินทางต่อไปที่ทางหลวงหมายเลข101แล้วก็ตัดไปที่ทางหลวงหมายเลข103นะครับคลิปหน้าจะมาอัปเดต สภาพถนนหมายเลข101ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วขอขอบคุณเป็นอย่างมากที่ทุกท่านเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ